ไอ้เหนือแม่งกำลังโดนบีบว่ะ
ถ้ามันมั่นใจว่ามันเอามึงเข้าคุกได้เนี่ยแม่งต้องมีอะไรแน่ๆ
อย่าทำอะไรผมกับหลานเลยครับ คนโบราณเขาซ่อนเหลี่ยมมวยไว้ในวงรำกันสูญหาย
มวยในโขนนี่นะปู่
เต้นเสา หีบเหลี่ยม วงลำมันเป็นมวยทั้งนั้นแหละ
หนูไม่ได้เรียนเป็นตัวร้องอะ
ลืมมาในเรียนร้องแล้วเลยส่งเสียงมาให้ว่าฟังทุกปีนั้นเสียงใครใช่เรื่องออกใครเลย
ไอ้ลิงนี่ฉันจรมาจากหนไหน
นายก็ดีแต่ทำลายผู้หญิงนั่นแหละ
มันจะชอบหาเรื่องเล็กนะ
ถ้าไม่ชอบก็หลบไปเลย
ว่ามีเรื่องแน่เลย
โทสะในใจมึงกำลังเผาตัวเอง มึงมันไม่คู่ควรกับการเรียนมวยลิงต้องห้าม
กูยิงมาหมดแล้วแหละโดยเฉพาะลูกซองกูโคตรชำนาญเลย
เอ้าเชี่ย
ที่หลังหันเอาสมองอะยกดัมเบลบ้าง
นายฆ่าพี่สาวใช่ไหม
คุณไม่รู้เรื่องอะไรอย่าพูดดีกว่า
ฝีมือไอโซแน่ๆ
โอ้อลังเลยมึงเอ้ยวันนี้